ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ของฟรีสื่อดังสเปนแฉกุนโดกันโอเคย้ายซบบาร์เซโลนา มุนโดเดปอร์ติโบสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาระบุอิลคายกุนโดกันบรรลุข้อตกลงที่ย้ายไปซบบาร์เซโลนาแบบฟรีๆแล้วโดยตัวของสัญญาจะมีระยะเวลา สาม ปีด้วยกันอิลคายกุนโดกันกองกลางประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาเพื่อจะย้ายไปอยู่กับที่นั่นแล้วแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับตามการรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาโดยกุนโดกันถือเป็นหนึ่งในแกนหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาและมักจะช่วยทีมในเวลาสำคัญสำคัญได้หลายหนแต่เขาจะหมดสัญญากับทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้จนทำให้อนาคตของเจ้าตัวเป็นที่พูดถึงกันอย่างหนักโดยทีมที่มีข่าวกับเขามากเป็นพิเศษคือบาร์เซโลนาและก็อาร์เซนอลขณะที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าจะอยากต่อสัญญากับดาวเตะชาวเยอรมันแต่พวกเขาก็พร้อมจะให้สัญญาเพียงระยะสั้นๆซึ่งตรงกันข้ามกับความต้องการของมิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปีที่อยากได้สัญญาระยะยาวมากกว่านะครับ กระทั่งล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโบก็แชร์ว่าบาร์เซโลนาคุยเรื่องสัญญากับกุนโดกันลุล่วงแล้วโดยที่ดาวเตะดรีกีทีมชาติเยอรมันจะได้รับสัญญาถึง สาม ปีกับทางอาซุนกลาน่านอกจากนี้มันมีการระบุด้วยว่าที่จริงแล้วอาร์เซนอลพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับกุนโดกันมากกว่าบาร์ซ่าด้วยซ้ำแถมสัญญาจากไอ้ปืนใหญ่ก็เป็นระยะยาวเหมือนกันแต่สุดท้ายอดีตดาวเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เลือกจะย้ายไปอยู่กับทีมของกุนซือชาบีเอร์นันเดสนะครับ มีลุ้นสเปอร์จ่อโอเคเงื่อนไขกับดาบิดรายา ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังระบุท็อตแนมฮอสเปอร์จ่อบรรลุข้อตกลงแบบส่วนตัวกับดาบิดรายาเพื่อดึงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ยังต้องไปเกลี้ยกล่อมเบรนท์ฟอร์ดให้ได้อีกซึ่งต้นสังกัดของรายาต้องการเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการขายเขาแหละครับท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงแบบส่วนตัวกับดาบิดรายาผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดได้แล้วตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนนะครับโดยรายาทำงานได้อย่างโดดเด่นกับเบรนท์ฟอร์ดในซีซั่นล่าสุดเก็บไปได้ สิบสอง คลีนชีทและเสียไปเพียง สี่สิบหก ประตูจากการลงเล่น สามสิบแปด นัดซึ่งมันทำให้เขาตกเป็นข่าวกับทีมใหญ่ๆหลายทีมร่วมลีกอย่างเช่นท็อตแนมฮอสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซีเป็นต้นนะครับขณะที่นายทวารชาวสเปนิชเองก็เคยบอกว่าพร้อมจะย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่กว่าเดิมเช่นกันทั้งนี้โรมาโน่เสริมว่าทั้งไก่ทองและก็ตัวรายาจ่อตกลงเรื่องสัญญาระยะยาวกันได้แล้วแต่ทางสเปอร์ยังต้องเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดอีกโดยทางเดอะบีสตั้งค่าหัวของมือกาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทซึ่งทางสเปอร์มองว่ายังสูงเกินไปนะครับสำหรับสเปอร์มีความจำเป็นต้องหานายทวารฝีมือดีมาร่วมทัพให้ได้เนื่องจากอูโกโยริสนายทวารประสบการณ์สูงบอกเองว่าอยากย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ภายหลังอยู่กับทีมมานานถึง สิบเอ็ด ปีเข้าให้แล้วล่ะครับ จอเสริมทัพรายแรกอาร์เซนอลยื่นค่าตัวสถิติสโมสร สี่พัน ล้านคว้าดิแคลนไลซ์ อาร์เซนอลประกาศยืนยันยื่นข้อเสนอ เก้าสิบสอง ล้านปอนด์ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณา โดยที่ขุนค้อนกำลังพยายามหาแข้งใหม่มาทดแทนนะครับ เทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอ เก้าสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อขอคว้าตัวดิแคลนไลซ์กัปตันทีมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังจากที่เดวิดซาวิแลนประธานสโมสรเวสต์แฮมยอมรับว่ามิดฟิลด์รายนี้อาจจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์แหละครับ อย่างไรก็ตามไรซ์ถือเป็นอีกหนึ่งแข้งเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็บาเยิร์นมิวนิกแต่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับไอ้ปืนใหญ่ได้แล้ว ทั้งนี้แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นเด็กสร้างของขุนค้อนเหลือสัญญากับเวสต์แฮมถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยผ่านการลงสนามให้กับทีมไปมากถึง สองร้อยสี่สิบห้า นัด ยิงไป สิบห้า ประตู แฟนหงยิ้มสื่อเมืองเบียร์ยกลิเวอร์พูลเต็งสอยปาวาเสริมแกร่ง เหล่าสาวกหงแดงอาจได้รับข่าวดีอีกครั้งเร็วๆนี้ เพราะล่าสุดผู้สื่อข่าวจากสปอร์ตวิวยืนยันว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นตัวเต็งจะได้ตัวแบงชาแมงปาวาประกันหลังของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่เริ่มพูดคุยกับเอเจนต์ของนักเตะแล้วด้วยลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นสโมสรที่มีโอกาสเหนือกว่าคู่แข่งรายอื่นๆในการล่าตัวแบงชาแมงปาวากองหลังชาวฝรั่งเศสของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากคริสเตียนฟ้าผู้สื่อข่าวลูกหนังเมืองเบียร์ของสื่อดังอย่างสปอร์ตบิลปัจจุบันปาวาเหลือสัญญากับบาเยิร์นถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและเมื่อเร็วๆนี้เจ้าตัวได้แจ้งกับต้นสังกัดแล้วว่าไม่ต้องการจะสัญญาฉบับใหม่เพราะเล็งจะเก็บข้าวของอำลาถิ่นอาริอันส์อารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและจากความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้ดาวเตะดุริกีแชมป์โลกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเล่นในทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็คได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำอาทิเช่นหงแดงลิเวอร์พูลสิงห์บลูเชลซีและไอต่างดาวบาร์เซโลนาเป็นต้นนะครับล่าสุดฟาวคอนเฟิร์มผ่านคอลัมน์ของตัวเองนะครับว่าหงแดงตอนนี้กลายเป็นตัวเต็งจะได้ตัวปาวาไปครอบครองแบงชาแมงปาวาได้แจ้งกับสโมสรของเขาแล้วว่าเขาต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เอเจนต์ของเขาได้มีการพูดคุยกับสโมสรอื่นๆแล้วและตอนนี้ลิเวอร์พูลคือตัวเต็งที่มาแรงมากๆก่อนหน้านี้เชลซีและบาร์เซโลนาต่างก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกับสโมสรจากอิตาลีอย่างเอซีมิลานและก็อินเตอร์มิลานทั้งนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งประสบความสำเร็จในการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินามาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนซึ่งถือเป็นการเสริมทัพรายแรกของหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งปิดฉากลงไปปาวามีสถิติลงเล่นให้กับบาเยิร์นรวมทุกรายการ สี่สิบสอง นัดและทำไป เจ็ด ประตูนะครับ โควาซิชคุยแมนซิตี้ลุล่วงรอตกลงค่าตัวหลังจากจบศึกชิงดำแชมเปี้ยนส์ลีก มาเตโอ โควาซิชใกล้จะย้ายไปเป็นผู้เล่นคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วหลังมีการพูดคุยเรื่องสัญญาส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยโดยเหลือแค่ต้นสังกัดตกลงเรื่องค่าตัวนะครับเดลิเมลสื่อของประเทศอังกฤษรายงานว่ามาเตโอ โควาซิชมิดฟิลด์ของเชลซีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยโดยแข้งโครแอตเหลือสัญญากับสิงห์บลูส์อีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นซึ่งทางทีมดังจากกรุงลอนดอนก็หวังที่จะปล่อยโควาซิชออกไปแบบได้ค่าตัวเพื่อที่จะไม่เสียไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับโดยสื่อเจ้าเดิมเปิดเผยต่อว่าเรือใบสีฟ้าได้รับอนุญาตจากเชลซีให้เจรจาเรื่องการย้ายทีมกับนักเตะและคำยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังบอกอีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงเรื่องสัญญากับโควาซิชได้ลงตัวแล้วสำหรับขั้นตอนต่อไปเหลือแค่การที่ทั้งสองสโมสรตกลงเรื่องค่าตัวซึ่งคาดว่าจะเปิดโต๊ะเจรจาหลังจากจบศึกนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวลงเตะกับอินเตอร์มิลาน ของดีราคาถูกแมนยูล็อกเป้าพิกฟอร์ดไม่สน เด เค อาร์ อยู่หรือไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเอฟเวอร์ตันมาร่วมทัพตามการเปิดเผยของทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังล่ะครับ เด เค อาร์ ยังไม่ตัดสินใจจะสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดทั้งๆที่สัญญาฉบับเดิมจะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้อย่างไรก็ตามเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัชต้องการที่จะซื้อโกใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยไม่สนว่านายด่านเลือดกระทิงดุจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ก็ตามนะครับสำหรับตอนนี้ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าพิกฟอร์ดเป็นตัวเลือกอันดับแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่ทัพท็อฟฟี่สีน้ำเงินก็อาจจะยอมขายนักเตะหากได้ค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท นายทวารมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบเก้า ปีทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเอฟเวอร์ตันโดยช่วยต้นสังกัดรอดพ้นจากการตกชั้นได้แบบหวุดหวิดในฤดูกาลนี้แต่ด้วยการที่ทีมต้องการเงินเพื่อใช้ในการเสริมทัพทำให้ชอนไดส์ผู้จัดการทีมอาจจำใจต้องยอมปล่อยนักเตะออกไปทั้งนี้พิกฟอร์ดอาจสนใจคว้าโอกาสในการย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพราะนั่นจะทำให้เขาได้รับประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งเจ้าตัวไม่เคยได้สัมผัสเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาล่ะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ